สกัดท่อน้ำเลี้ยงสแกมเมอร์ชายแดนแม่สอด จังหวัดตากจับกองทัพมดลอบขายน้ำมันจากฝั่งไทยส่งไปเมียนมา เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปริญญาสายโรจน์ นายอำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากสั่งการให้นายประเสริฐวชิรยานุวัฒน์ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยนายธนากรสมพฤกษ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลแม่ระมาดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่ระมาดทหารพรานร้อยทพสามห้าศูนย์หนึ่ง และเจ้าหน้าที่ศุลกากรแม่สอด เนื่องจากสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนน้ำมันข้ามแดนไทย เมียนมาเพราะทางการไทยสั่งการตัดไฟฟ้าน้ำมันห้ามส่งออกนอกประเทศ ให้ตั้งด่านตรวจและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายทั้งน้ำมันยาเสพติดแรงงานต่างด้าว โดยขณะปฏิบัติหน้าที่ได้มีรถยนต์กระบะสีน้ำเงินยี่ห้อฟอร์ดสี่ประตูทะเบียนกรุงเทพมหานครขับขี่มายังจุดตรวจลักษณะต้องสงสัยตามสายข่าวรายงานเลยเรียกตรวจค้นรถคันดังกล่าว พบผู้ขับขี่ชื่อนายเวลูจ่ออายุ สามสิบเอ็ด ปีชาวบ้านหมู่สองตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก จึงตรวจค้นภายในห้องโดยสารด้านหลังคนขับพบแกลลอนน้ำมันแบบสี่เหลี่ยมสีส้ม และสีเหลืองขนาดบรรจุ สิบแปด ลิตร จำนวน สิบ แกลลอนวางเรียงราย โดยมีผ้าพลาสติกใสรองพื้นเบาะรถตรวจสอบมีน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด จำนวน ยี่สิบหกจุดศูนย์สองหนึ่ง ลิตร ราคา เก้าร้อยสามสิบ บาท และน้ำมันดีเซลจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปดสามเจ็ด ลิตร ราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท สอบสวนเบื้องต้นนายเวลูจ่อให้การว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้ประกอบการค้าหรือจำหน่ายน้ำมันรายย่อยในหมู่บ้าน แต่ได้ไปรับซื้อน้ำมันจากปั๊มในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดเพื่อนำไปส่งให้กับนายชิวไม่ทราบนามสกุลอยู่หมู่บ้านน้ำดิบบอนหวานหมู่สองบ้านแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากไปยังท่าข้ามริมแม่น้ำเมย และจะมีผู้มารับอีกทอดหนึ่งเพื่อส่งต่อไปยังรัฐกะเหรี่ยง ฝั่งเมียนมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดน้ำมันจำนวน สิบ แกลลอนไว้ตรวจสอบเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งนี้นายอำเภอแม่ระมาดได้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบล หมู่บ้านชายแดนทุกแห่งให้เข้มงวดตรวจตราการลักลอบนำเข้า ส่งออกสินค้าโดยผิดกฎหมายในพื้นที่โดยบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จากนั้นควบคุมตัวนายเวลูจ่อส่งมอบให้กับร้อยตำรวจเอกณัฐพลแก่นจันทร์ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดสืบสวนและขยายผลต่อไป